แต่ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับที่หลงบูชาวัตถุมงคลของปลอมมา สวัสดีครับผมผศินอินดี้นะครับมาพบมาเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยที่จะได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงทำให้สุขภาพนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่เสียงก็อาจจะแปลกๆเพี้ยนๆไปนะก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วยแต่วันนี้ด้วยความคิดถึงนะครับแล้วก็อยากจะพบปะพูดคุยกับหลายๆคนหลายๆท่านเพราะว่าไม่ได้คุยกันนานวันนี้ผมเอา วัตถุมงคลนะครับของไอ้ไข่วัดเจดีย์เหมือนเดิมมาให้ทุกคนได้ดูกัน ในตู้นี้นะครับเป็นตู้โชว์ของวัตถุมงคลโดยเฉพาะเลยซึ่งได้การอนุเคราะห์พี่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ต่างประเทศท่านนะครับได้ทำการเขาเรียกว่าโทรมาพูดคุยขอพรนะครับกับไอ้ไข่แล้วประสบผลสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆด้านท่านบอกว่าจะซื้ออะไรให้ก็ได้ผมก็บอกว่าอ่ะพี่ถ้าขอพรสำเร็จแล้วนะครับผมจะซื้อ อ่าตู้โชว์ไอ้ไข่หรือหิ้งไอ้ไข่ให้ไอ้ไข่ใหม่นะครับผลปรากฏว่า ตรงไปตามที่ต้องการเลยทีเดียวนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะความศรัทธาล้วนๆนะครับถ้าเราไม่ศรัทธายังไงก็ไม่เกิดผลนะครับถ้าเราไม่ไม่ศรัทธานะผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ต่อหน้านี้คุณก็จะคิดเป็นแค่รูปปั้นเป็นหินเป็นอิฐเป็นปูนเป็นทรายปกติไม่มีค่าสำหรับท่านนะแต่สำหรับคนที่ศรัทธานะครับในมวลสารในสิ่งที่ท่านได้สร้างขึ้นมาในวัตถุมงคลไอ้ไข่เนี่ย รับรองได้นะครับหรือว่าในความเชื่อเหมือนตัวผมเหมือนกันผมศรัทธาแล้วทำให้ผมเกิดผลมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆด้านทำให้ผมได้พบปะพูดคุยกับทุกคนทุกท่านจากที่ไม่เคยรู้จักกันก็ได้มารู้จักกันนี่นะครับเป็นเพราะความศรัทธาในวัตถุมงคลล้วนๆนะผมได้ทำตามคำขอคำบนบานของพี่เขาแล้วนะครับก็ได้หิ้งไอ้ไข่มาสวยๆให้ดูครับสิ่งที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับองค์สูงสุดนั้นนะครับอยู่สูงๆนั้นเป็นไม้นะครับเป็นไม้ทาโรองค์ทอง นะเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลขนาดหกนิ้ว สร้างด้วยไม้ทาโรนะครับอยู่สูงนะครับเป็นองค์ที่ผมบูชาเป็นองค์แรกเลยทีเดียว นะครับส่วนองค์ข้างๆนะครับองค์ข้างๆที่ให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับฝั่งทางขวามือทุกคนทุกท่านก็คือเป็นองค์ไม้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับรวมฐานสูงเก้านิ้ว อ่าเป็นไม้สักทองนะครับอันนี้นะครับเป็นรุ่นสรงน้ำปีหกสาม นะผมมีหนึ่ง หนึ่งองค์นะครับที่เอามาโชว์ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายมือองค์สูงขนาดเก้านิ้วนะครับเป็น องค์หล่อของวัดสะสีมุมนะครับขนาดเก้านิ้วอ่าและสิ่งที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ตรงข้างหน้านี้นะครับเรียงกันจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า องค์เนี้ยก็คือวัตถุมงคลรุ่นรับทรัพย์ปีห้าหกวาระสิบปีสิบปีจะสร้างแค่ครั้งเดียวนะและก็ถือว่าเป็นองค์หล่อรุ่นแรกของวัดเจดีย์เลยทีเดียว สร้างแค่จำนวน อย่างละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ ในประเทศไทยเนี่ยในโลกนี้ก็ว่าได้สร้างแค่จำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ฝั่งด้านฝั่งทางด้านนี้นะครับด้านขวามือนะครับกับอาองค์กลางและองค์มุมนะครับเขาเรียกว่าขนาดหกนิ้ว อ่าขนาดหกนิ้วเนี่ยสร้างที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ขนาดห้านิ้วสร้างที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ขนาด สองจุดห้า นิ้วองค์เล็กนี้นะครับสร้างที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นี่นะครับคือวัตถุมงคลของ ไอ้ไข่วัดเจดีย์สิ่งที่ผมได้แชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องราวสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมนะครับเป็นเรื่องจริงที่ผมเอามาแชร์ให้ทุกคนทุกท่านได้ฟังไม่ใช่ว่างมงายนะครับแต่เป็นความศรัทธาต่างหากศรัทธาแล้วคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะครับสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นมา แต่ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับที่หลงบูชาวัตถุมงคลของปลอมมานะครับทั้งที่ ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีแต่ส่วนมากนะครับก็คือไม่รู้นะครับไม่ตั้งใจนั่นเองโดนหลอกมาก็เลยได้บูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่ของปลอมมา ทำให้นะครับทำให้เมื่อรู้ทีหลังนะครับรู้สึกแบบ เสียความรู้สึกมากนะครับแล้วก็กลัวนะครับกลัวในสิ่งที่ เคยเห็นคลิปมาที่เคยพูดว่ากราบไหว้ไปนานๆของปลอมไปนานๆจะมีสัมภเวสี เข้ามาสิงสถิตอยู่อาจทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแทนที่จะได้รับพร ประทานพรจากไอ้ไข่กลับกลายมา นะครับมีอะไรก็ไม่รู้นะครับมาขอส่วนบุญส่วนกุศลของเราไปจากชีวิตของเราอุ้ยกำลังจะดีขึ้นกลับกลายไปอุ้ยทำทำให้ชีวิตของเราดิ่งลงหรือว่าจากชีวิตของเราแย่อยู่แล้วยิ่งทำให้แย่ไปใหญ่นะครับแต่วันนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าวันนี้นะครับผมมีวิธีแก้มาเสนอให้ทุกคนทุกท่านอ่าสิ่งสิ่งที่ผมจะพูดนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสิ่งสิ่งนี้นะครับคือวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทุกท่านอาจจะได้ยินผ่านๆมาแล้วนะครับว่าวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับคือเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเทพแห่งเงินตาราชาแห่งโชคลาภคุ้มครองดวงแคล้วคลาดปลอดภัยและท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านก็ยังได้มาสร้างเมืองใหญ่อยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา นะครับโดยที่ท่านมีหน้าที่ดูแลปกครองเหล่าอสูรยักษ์ ตลอดจนพวกภูตผีปีศาจทั้งหมดของ นี่นะครับคือหน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณแน่นอนนะครับวันนี้ผมเอาวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณมาให้ทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อช่วยขับไล่นะครับหรือว่าป้องกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะเป็นสัมภเวสีที่เราอาจที่จะเข้ามาอยู่ในวัตถุมงคลของปลอมที่เราเผลอบูชามาก็เป็นไปได้พอเราทิ้งไปเขาอาจจะยังอยู่เราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ผมแนะนำนะครับอยากจะให้มีวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนี้ไว้พกติดตัวนะครับจะเป็นมงคลอย่างมากเลยทีเดียวมาเดี๋ยวผมจะให้พวกท่านนะครับได้ดูวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับอ่า นี่นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณผมจะโชว์บนกล่องให้ดูนะนี่นะครับคือ วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณที่สร้างที่วัดห้วยด้วนนะครับโดยหลวงพ่อพัดปุญญากาโม รุ่นรวยแสนล้านเก้าเก้านะครับท้าวเวสสุวรรณกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้มาดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับข้างในกันข้างในจะเป็นเหรียญอย่างนี้เลยนะครับสวยมากนะครับสวยมาก สามารถเอาพกติดตัวได้สามารถเอาขึ้นหิ้งได้อ่าสามารถพกติดตัวเพื่อที่จะให้เกิดโชคลาภแล้วก็ช่วยขับไล่พวกผู้ผีปีศาจต่างๆนะครับเขาจะไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยนะครับเป็นวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณ พวกวิญญาณสัมภเวสีต่างๆปีศาจต่างๆจะกลัวในพานุภาพของวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับผมมีหลายอย่างหลายสีนะครับอย่างหลายอย่างหลายสีบางคนบอกว่า บูชาสีไหนถูกกับตัวเองนะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถบูชาได้ทุกสีนั่นแหละนะครับเขาทำออกมาหลายสีเพื่อเอาให้เราได้เลือกสรรบูชาเฉยๆนะครับแต่บางคนอยากจะบูชาให้ถูกวันถูกสีอ่าผมจะยกตัวอย่างอาทิเช่นนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับควรที่จะบูชาสีอะไรนะครับนี่นะครับคนที่เกิดวันจันทร์บูชาสีเขียวนะครับถ้าสีเขียวนี่จะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับอำนาจฤทธิ์อ่าส่วนในเรื่องของอ่าสี สีที่ถูกโฉลกในเรื่องของโชคลาภเงินทองสิริมงคลนะครับก็คือสีม่วงนะนี่นะครับ คือวัตถุมงคลสีม่วงของท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับอย่างสวยงามเลยทีเดียวอยู่ในถุงพลาสติกนะผมไม่ได้เอาออกมาถ้าผมเอาออกมานะครับจะสวยงามกว่านี้แต่สิ่งที่ทุกคนทุกท่านเห็นนะตอนนี้บอกได้เลยว่าของจริงสวยกว่าในกล้องนะนะครับเห็นไหมครับผมสวยจริงๆนะครับรัศมีขาวด้วยลงยาม่วงนะครับเป็นเนื้อทองแดงอย่างสวยครับเลขลงท้ายด้วยเก้าด้วยนะครับนะมี number ด้วยทุกทุกองค์นะครับสี่สามเก้านี่นะครับอย่างสวยงามเลยทีเดียว บอกได้เลยนะครับว่า เรื่องราคานะครับไม่แพงนะครับรีบทักมาเลยทีเดียวผมมีน้อยนะครับผมมีน้อยคือผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้เอาไปบูชานะครับเพราะว่าเราไม่รู้ได้ว่าสิ่งที่เราบูชาไปนั้นนะครับดีไม่ดีนะครับถามว่าบูชาบางคนถามว่าเอ้ยบูชากับไอ้ไข่ได้ไหมพระผศินนะครับสามารถบูชาได้นะครับว่าเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับท่านเป็น ยักษ์จริงๆนะครับเป็นยักษ์แต่ว่าท่านเป็นยักษ์ที่ศรัทธาใน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาในศาสนาพุทธนะครับฉะนั้นไอ้ไข่เนี่ยนะครับคือเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องในเรื่องของพระพุทธศาสนาอ่านี่นะครับท่านก็เลยสามารถเราก็สามารถบูชาร่วมกันได้แต่ให้แยกนะครับแยกหิ้งอ่าแยกหิ้งอย่างชัดเจนนะไอ้ไข่เนี่ยนะครับควรที่จะอยู่อีกระดับหนึ่งอยู่ต่ำกว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ถ้าเราพกติดตัวได้ก็ดีนะครับท้าวเวสสุวรรณอ่าโอเคนะครับสำหรับวันจันทร์ผ่านไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับวันต่อไปคือวันอังคารวันอังคารสีห้วยที่ควรบูชานะครับก็จะเป็นสี ม่วงก็ได้นะครับช่วยในเรื่องของอำนาจในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองเราอยากจะเน้นไปในเรื่องของโชคลาภนะครับสิริมงคลโชคลาภเงินทองควรที่จะบูชาสี สีส้มนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะสีที่ถูกโฉลกก็คือสี ส้มนะครับสีส้มอย่างนี้นะครับเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะสีส้มมีทั้งสีส้มลงลายเสือลงลาย ต่างๆนะครับนี่นะครับโอ้โหอย่างสวยงามเลยทีเดียวเลขเลขสวยด้วยนะครับเลขสวยด้วยอ่า ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะครับไปไวเลยนะครับวันพุธนี่สามารถบูชาสีส้มได้นะครับสีดำนะครับสีสีดำสีเทานะครับสามารถบูชาได้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับสามารถบูชาสีฟ้าได้ช่วยในเรื่องของ ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานนะสีฟ้าจะเป็นแบบนี้นะ อ่า และนะครับและถ้าเราอยากจะเน้นนะครับคนคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเน้นไปในเรื่องของโชคลาภควรที่จะบูชาสีแดงนะครับสิริมงคลโชคลาภเงินทอง คือสีแดงนะครับโอ้โหเหรียญนี้ยังสวยนะครับสีแดงสีแดงเป็นเนื้อทองทิพย์นะขนาดอยู่ในถุงยังสวยขนาดนี้นะครับสีเลือดสดเลยนะครับสีเลือดเลือดนกเลยส่วนด้านหลังนะครับพี่องค์นี้นะครับลงท้ายด้วยเก้าด้วยนะครับโอ้โหยังสวยงามใครอยากได้รีบทักมานะครับผมเทพแห่งความร่ำรวยนะครับเทพแห่งความปกป้องคุ้มครองนะครับ นี่นะครับมามาวันต่อไปเลยนะครับผมก็คือคนที่เกิดวันศุกร์นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะบูชาสีขาวก็ได้สีชมพูนะครับส่วนสีขาวนะครับส่วนสีขาวผมไม่มีนะครับแต่เราสามารถบูชาสีนี้ได้เขาเรียกว่าเหรียญกระไหลเงินโอ้โหยังเหมือนยังกับเงินแท้นะครับ สวยงามมากนะครับ มีแค่สองเหรียญนะสำหรับคนที่เกิดวัน ศุกร์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมมีแค่สองเหรียญโอ้โหยังสวยอ่าใครที่ดูอยู่แต่ตอนนี้รีบทักมารีบโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ที่ผมที่ผมติดไว้ในกล่องเห็นไหมนะครับหรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด หก นั่นเองมามาต่อกันครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์ควรที่จะบูชาสีอะไรนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์บูชาสีฟ้านะครับสีน้ำเงิน อ่าน้ำเงินสดได้หมดเลยช่วยในเรื่องของสิริมงคลโชคลาภนะครับอ่าตัวอย่างเหรียญจะเป็นยังไงมาผมให้ดูนะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินสดสี ฟ้านะครับเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับผมให้ดูทีละสองอย่างนะครับนี่นะครับสีน้ำเงินสดสีฟ้าโอ้โหยังสวยนะครับผมผมคนนึงแหละเป็นคนที่ชอบสีแบบนี้สีโทนเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเนี่ยชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ คนละเนื้อนะครับนี่เนื้อทองแดงอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออ่าชนวนครับเนื้อชนวน อ่านะอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนื้อชนวนเหมือนกันเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อชนวนคลาสสิกนะครับโอ้โหอย่างสวยนะครับอย่างสวย นะแล้วก็สีฟ้านะครับเอาตัวอย่างสีฟ้าให้ดูนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับวันเดียวกันกับผมเลยบูชาสีนี้นะครับถูกโฉลกมากโหร่ำรวยแน่นอนนะครับร่ำรวยแน่นอน อ่าโอเคมามาอีกวันหนึ่งนะครับวันสุดท้ายเลยทีเดียวก็คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์ควรที่จะบูชาสีอะไรนะครับควรที่จะบูชาสีชมพูสีเขียวนะครับก็บูชาได้แต่สีเขียวผมไม่มีนะครับสีชมพูก็อ่าตอนนี้ไม่มียังจะถามว่าหาได้ให้ได้ไหมพอหาให้ได้นะครับแต่ว่าถ้านะครับช้าก็คือหมดหมดแล้วคือเพราะว่าเขาสร้างในจำนวนที่น้อยด้วยนะผมพยายามหาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาให้ทุกคนทุกท่านเพื่อนะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่าบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสามารถช่วยขับไล่พวกผีผีปีศาจได้ผมก็เลยอยากจะเอามาทำคลิปบอกให้ทุกคนได้รู้เพื่อเป็นความรู้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นความรู้นั่นเองอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นะครับทำการทำคลิป เสนอหรือว่าทำคลิปให้ทุกคนทุกท่านได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการบูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่แล้วนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับหรือว่าขอพรนั่นนั่นเองอ่าอยากให้ทุกคนนะครับที่ดูนี้นะครับขอพรท้ายคลิปได้นะครับขอพรท้ายคลิปขอให้ประสบผลสำเร็จนะขอพรเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามผมด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและการแชร์นี้นะครับเป็นการบอกพานุภาพขยายพานุภาพไอ้ไข่ยิ่งเราขอพรกับไอ้ไข่และช่วยขยายพานุภาพไอ้ไข่ให้คนได้รู้จักเยอะๆนะครับโดยเฉพาะวัดไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นกุศลคำขอพรของเราอาจจะนะครับสำเร็จไวก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานสิ่งใดนะครับเคยคิดเคยฝันเคยวาดไว้ก็ขอให้สำเร็จภายในพริบตานะครับจากระยะเวลาที่ยาวนานเสียเหลือเกินเผื่อจะถึงคิวเผื่อจะถึงวันวันนั้นขอให้ย่นเวลาให้เพิ่มความสำเร็จของเรามาไวๆด้วยเถิดนะครับสำหรับวันนี้ผมผศินอินดี้นะครับขอลาทุกคนนะครับไปเพียงแค่นี้เพราะว่าตอนนี้ยังสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังป่วยอยู่ฉะนั้นนะครับผมวันนี้ดึกละนะครับทำคลิปดึกละตอนนี้เวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะครับฉะนั้นผมขอลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก ถ่านอัดก้อนถ่านพลังงานธรรมชาติบริษัทก้อนเทพจำกัด ไฟแรงไฟทนไฟนานต้องถ่านอัดก้อน บริษัทก้อนเทพ